ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนฝนเคลื่อนเข้า ห้าสิบเจ็ด จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม ห้าสิบเจ็ด จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลและกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนื่องจากในขณะนี้พายุไซโคลนอัศนีที่ปกคลุมอ่าวเบงกอลมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือคาดว่าจะปกคลุมอ่าวเบงกอลทางตอนบนในวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคมในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับโดยพายุนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยแต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น จึงทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังฝนตกหนักระวังฝนตกหนักมากปริมาณฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่ คลื่นลมทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรืออันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่บริเวณภาคใต้และกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ